เอาหวังอะไรน้อง เอาหวังอะไรอีกละ
เอ้กรุ๊ปโรงพยาบาลกันใช่ไหม
พี่เทลเวลาคุกหมดหรือยัง
ดีๆนะเทลเซ็ตโซนดีๆหน่อยเทล
หมอไม่ได้รถใหม่อ่ะ ฮัลโหลพี่ก๊อฟรถใหม่หมอมันได้ไปยังพี่
มันนวดนาโนฟรีแบบโง่ๆนะเว้ย
เสร็จหมดแล้วแต่ยังไม่ได้นะตอนนี้
พี่ไม่เอาให้มันอ่ะ
ที่ไม่ไปจอดให้มันยิงนาโนเล่น
ยังปรับไม่เสร็จเลย
โจศพ
เดี๋ยวเริ่มทำให้มันพี่
ไม่ต้อง8 คันอะ
ก็เอาอะแพ็คเซตคอมโบ
ที่มีที่โจกับที่จุ้งอีกอย่างละศพนะ
ไอ้ก้าวมัน
แอดมินนโมมันไปเป็นทหารไงก็จับได้ใบแดงไง น้องก็บอกอยู่แล้วว่าไปเป็นทหารไปเป็นทหาร
ผมเสนอไป10
เข้าใจไหมเนี่ย
เก็บไว้อมอ่ะ
เสนอไป 58M
85
ระวังด้วยนะ
ซื้ออะไรไว้แบ๊บ
มัน อยู่นะ
อะไรอยู่นะ
เกอร์มันอะไร 5M อ่ะโคตรแพง
มันขายเท่าไหร่อ่ะมันขายเท่าไหร่อ่ะ
เข้าโรงพยาบาลตอนกี่โมงวะ
เราเสนอไป 10M อ่ะ
เวฟข้าวอ่ะ เวฟข้าวเป็นหนึ่งนะ
ล้นๆเดี๋ยวราคาก็โต
ขอไปเวฟข้าวก่อนนะ
น่าล้นยากอยู่มันไม่มีในกาชาไม่ต้องห่วงไม่เอามาแน่ ตีเอง100อ่ะอันนั้นเนี่ย
มันก็มีมาขายเรื่อยๆไงถ้ามันมีเยอะกว่านี้ราคามันก็จะน้อยลงมานิดนึง
เพราะปืนเที่ยนี่มีเยอะไม่ได้แม่งเลือนปืนพวกไอ้นั้นอ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นมัน ไปทางฝั่งซ้ายนะพี่ ไอ้น่ะแลนส้มอ่ะ
หมอเมาแล้วนะของกู
มึงว่าเซเลบแล้วก็เอามาถมทั้งหมดมาเติมปืนนี่มันว่าได้ปะ
อะไรวะดำขายหมูอะแป๊บเดียว
50,000 มา50,000
เอาหมูนั้นตีอะแป๊บเดียวตีถึงง่ายหมูนั้น
ใช่เหรอพี่บอลผมตีไป
จริงมันตีถึงง่ายจริงเวลาใส่หมูอะ
หรอ
แม่งไม่เก๋เว้ยเฮียไม่เชื่ออยู่แล้ว
ขอยืมลองหน่อยดิ
โกคอย ติดอ่ะ
ไม่มีแผนกหมอแซมบ้าด้วยเหรอ
มีด้วยนะ
เฮียอะไรเนี่ย
พี่เดี๋ยวอุ้มผมหน่อยเด็กเวลาคุกตำรวจ
ฮัลโหลครับน้องไล่ไอติมหน่อยดิ ไล่ไอติมหน่อยครับ
พี่ชายของอะไรครับ
2300ครับ
ปั๊มโรงพยาบาลเลย
ผมอยู่ข้างล่าง
กำลังเดี๋ยวรอแล้ว1 นาทีเพิ่มมา
มันก็อยู่สองคนแล้วเนาะ อีกคนนะครับอีกคนได้ตรงนี้
1551ครับ
ดูเวลาคุกกันด้วย
กระเป๋าอะไรอ่ะ
233 2300ครับ
มีเจอไหนไหมครับ
ไม่ใช่
ปั๊ม
อันนี้ว่างเหรอครับเนี่ยม่วนซึ่งกันสองคนเลยแล้วหน้าโรงพยาบาล
ใช่ครับ เมื่อกี้มันมีหมอเหงาไงหนูก็เลยมาเต้นเป็นหมอแต่หมอไปรับเคสอยู่
ไปจอดรถยอดแบบนี้วะ
ใครมีอะไร
2300
เดี๋ยวแรงเกิน
พี่เทลแคสนะพี่
โอเค
ว้าว
ได้ไหมครับ
ได้ครับเรียกเลยครับ
พี่ยงบอลสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีน้องเป็นไงบ้าง
พี่ยงบอลมาสมัครเป็นหมออาสาเหรอครับพี่
ยังรีตอรี่อยู่ พอมาอยู่ไหมเนี่ยเลขหนูเลขอะไรครับ
อยู่พี่ข้างหลังเลยพี่มาสมัคร
1551ครับ
ไอติมหน้าตาเป็นไง1551
ใช่ค่ะใช่
ครับ
ขอบคุณครับ
ใหญ่ใหญ่มากจริงๆเลยคนเนี้ยใหญ่
ว่าไงคะ
ใหญ่มานานเนี่ยคนนี้ใหญ่มานาน
พออยู่ไหม
หลัง
พออยู่ข้างหลัง
อ๋อฝากบอกเขาด้วยแล้วกันว่าพรุ่งนี้เขารอ test รถด้วยรถมันจะเสร็จ วันพรุ่งนี้หลังรีเย็นน่ะมันมี8คันน่ะให้เขานั่ง test เอาเลยอาจจะได้ไม่ครบ8ให้เลือกเอาสัก6คันนะ แป๊บ
ได้แล้วเราเรื่องระบบหมอล่ะคะเรื่องโบนัสหมอที่บอกอะอันใหม่ที่พี่หกเคยไว้อะ
วันพรุ่งนี้เลยเริ่มต้นพร้อมรถเลยอยากจัดแจงอะไรยังไงก็บอกแอดมินเดี๋ยวจะมีแอดมินมารับ feedback พรุ่งนี้พร้อมรถนั่นแหละ
ก็คือเขาซื้อมาแล้วใช่ไหมซื้อตัวระบบ
เสร็จหมดแล้วครับรถอะอ๋อระบบอะไรฮะระบบอะไรฮะ
ก็เป็นระบบคอกอันใหม่ที่แบบว่ามันจะมีโบนัสพร้อมกับตอนคอกเลยอ่ะจะได้ไม่ต้องไปทำข้างนอกที่พี่โฮป
อ๋อก็แค่ให้โฮปให้เดี๋ยวให้แอดมินมารับ feedback แล้วก็ให้โฮปไอ้นี่เลยที่หมอโฮปบอกเดี๋ยวแอดมินเขาเขียนสคริปต์ให้มันแป๊บเดียวมันง่ายถ้าสคริปต์โบนัสแบบนั้นอะวันเดียวก็เสร็จแล้วครับ
ระวังมันยิงฟรีนะ
ใช่พรุ่งนี้ก็บอก feedback เขาแต่ว่าอยากให้ test รถก่อนเพราะว่ารถมันเอามาจากร้านไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างก็เพราะมันทำมา8คันแต่ว่าเขาให้ใช้แค่6เดี๋ยวเนาะพรุ่งนี้มาดูให้ด้วย
โอเค
ได้ครับ
มาโรงพยาบาลเลยรวมเลย
เราเรื่องเอ้ยคุณมาบอล
เรื่องอะไรครับ
เราเรื่องสวัสดิการหมออันนี้จะเสนอกับนายกพรุ่งนี้ได้ไหมหรือว่าวันนี้เลย
ได้ครับ
คือเงินเดือนหมอจะจ่ายทุกๆวันอาทิตย์ไง
ได้ครับได้ครับวันพรุ่งนี้คุยเลยจะสะดวกอะไรยังไงแบบไหนอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็พรุ่งนี้นายกเขาจะจดเฉพาะของหมอโดยเฉพาะเลยครับคนนั้นไม่ได้รับเรื่องอื่นพรุ่งนี้ก็มีอะไรก็เอาไปให้ครบครับเดี๋ยวผมนัดให้ฮะเดี๋ยวมากี่โมงเดี๋ยวผมมาหาที่โรงพยาบาล
โอเคครับ
เตรียมกันไว้ก็ดีครับ
นี่แหละถึงว่า
ฮัลโหลว่าไงพี่โซโจ
โอ๊ยสุดหล่อจังเลยเป็นงานด้วยคือพี่ด่าพี่ว่าโง่ก็ได้นะไอ้แรกไอติมอะมันเห็นรูปไหม
มาที่อะไรกับพี่สาว
แลกไอติมเห็นดิ
ไอ้โอ้ยเฮียไม่บอกโอเค thank you
ไม่มีอะไรแล้วนะ
พี่จะเอารูปนมขึ้นผมก็ไม่ว่าหรอกนะไม่โดนแบนหรอก
ไม่ได้เอาคืนแต่คือไม่รู้ไง ก็โดนหลอกไปรอบสองรอบแล้วเนี่ย
เอาขึ้นเลยบวกหนึ่งพี่
มันโง่เอ้าไอ้มาแข่งคุย
อะไรของมึง
ระบบต้องให้มันคุยกับ dev ใช่ให้มันลองรถกับเรื่องสวัสดิการก่อนพี่ก๊อฟเราต้องปรับสวัสดิการให้เขาก่อนพี่ เขาเสนอสวัสดิการมายังไงผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยวันพรุ่งนี้รับ feedback มัน เพราะอะไรที่เราปรับให้ได้เลยเราก็ปรับเลยพี่หนึ่งรถสองสวัสดิละไอ้พวกไอ้เนี่ย paycheck หมอสวัสดิการอะไรเขาอะปรับให้เขาไปเลยส่วนเรื่องระบบก็รับ feedback มาแล้วก็เริ่มทำได้พี่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ว่าต้องปรับสวัสดิการอะไรให้เขาสวัสดิการกัน
ยิงเข้าโรงพยาบาลนะอย่ายิงเข้าโรงพยาบาล
นี่มันออกมาแล้วอยู่ตรงพุ่มอ่ะหนูยิงมันไปอ่ะ
ระวังมันออกมาไล่นี่นะ
ให้มันจ่ายโบนัส auto อ๋อแล้วมันยากตรงไหนอะพี่ระบบเท่าที่ผมฟังดู ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
จอดใกล้มากระวัง EMP มันต้องไปเล่นไป
มันมีสวัสดิการนี่เมื่อกี้เขาพูดเรื่องสวัสดิการด้วย
ข้างหลังยิงดิยิงดิยิงดิ
ข้างหลังข้างหลัง
ใช้ระยะปืนให้เป็นประโยชน์ดีวะ
เอาศพไว้ตรงไหนไว้ตรงกลางป่ะ
มันออกทางขวาด้วยมันออกทางขวาด้วย
หมายร้ายตัวที่ว่ายน้ำอยู่อ่ะขาวโดนผม
มันใส่นาโนดำน้ำ
เทียวทำหน่อยพี่เทียวเฮ้ยให้พี่เทียววะไอ้แบ็คขึ้นรถมาเพื่อน
ต้องทำเลย
สวยพี่เทียวสวยสวย
ยิงกันหน่อยเลยยิงกันหน่อย
มาชูเพื่อนนี่มาชูเพื่อนนี่มาชูเพื่อนนี่
ไม่ตัวมันยืนขึ้นมาอย่างนี้วะ
มาชูเพื่อน
ตายแล้วตายแล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งซับตัวหนึ่งซับซ้ายมือซับซ้าย
ไป
เลย
ไม่ไหวไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่ตัวยืนแบบพิสดารจัด
จอกไอ้สัตว์คนละเทียเลยเฮียเอ๋ยไอ้ควายกระจอกไอ้ควายมึงสู้อะไรกับพวกกูไว้
อีโมไหลตึงๆอ่ะ
หมดในน้ำตายหมด
ใช่ใช่ใช่พี่ใช้อะไรอะระบบเหรอพี่ระบบเหรอ ระบบเหรอพี่ก๊อฟ
มีแค่ตัวเดียวเนี่ย
ช่วงนี้เรามี budget พี่จ่ายได้จ่ายเลย ไม่ต้องเกรงใจ
รับเพื่อนหน้าโรงพยาบาลเห็นว่า R8 เนี่ย
จับได้เหี่ยว
R8 หรอระวังศพตรงกลางถนนนะ
ตัวสำคัญแน่
อย่าแย่งนะเว้ยไล่แค่บางคนไม่ชัวร์ก็กลับมา
สู้ไม่ได้หรอก
หน้าบ้านนายกหน้าบ้านนายกหน้าบ้านนายก ตามไม่ทันนะ
ไม่ทัน
ตรงยาวไป
พี่วาอยู่ไหนวะ
ผมยิงไม่ทัน
สิ่ง
อยู่โรงพยาบาลวะอยู่แถวโรงพยาบาลวะ
ไม่ทัน
อยู่ทำไม
มีทางขวามีผมแค่หนึ่งคนเองครับเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมอะไรรถทำไม
สายเยอะ
รถ R8 ขาวนะ R8 ขาว
เนี่ย
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไอเนี่ย
โหลได้ค่ะมึงแว้นเหรอไอ้สัตว์มึงแว้นเหรอมึงแว้นเหรอมึงแว้นเหรอไอ้สัตว์ด่าแว้นเหรอแว้นเหรอ
อยากมีตีจัดเลย
อีโง่มึงแว้นเหรอไอ้สัตว์มึงแว้นเหรอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อีแว้นอีแว้นอีแจ๊ดอีแจ๊ดอีแว้นอีแจ๊ดอีแจ๊ดอีแว้นอีแว้นอีแว้น
อีปีอี
ไอ้สัตว์มีแค่ของไอ้เหี้ยไม่มีเพื่อนมึงเหี้ยมาคุยอะไรไอ้สัตว์ไม่
อีโง่อีควายอีควาย
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรฮะแซะพี่กูไม่ใช่เหรอฮะไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรด่าพี่กูเป็นเหี้ยกูมาแล้วเนี่ยน้อง
เดี๋ยวกูแจกความเท่าเทียมให้เดี๋ยว
ไม่ฝันร้ายมาแล้วไหนควายฝันร้ายมาแล้ว
ซีนให้ได้เลยสัตว์ซีนให้ได้ดิเหี้ยขยะควายเหี้ย
ควายไม่กล้าไปแกไม่กล้าไปเล่นแก๊งหญิงล้วนไอ้เหี้ยเพราะอะไรเพราะกากไม่มีฝีมือไอ้ควายทุเรศไอ้สัตว์ พี่บอลอยากฟันนี่
พี่วาชนหน่อยพี่วาคันนี้ข้างหลังชนหน่อยเดี๋ยว
ตรงไหนวะโอเค
โอ้พี่บอลยังเจ็บอีอ่ะ
ได้ยังวะน้อง
อดีตชนหน่อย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 เนี่ยสวยพี่บอลพี่บอลชนหน่อยเดี๋ยว
เนี่ย
นั่นแหละพอ
มาพอพวกมันมานะเพื่อนพอพวกมันมานะ
ระวังไว้เผื่อกรุ๊ปยันมาระวังไว้
อยู่ทางขายดอกไม้อะพอพวกมันมาแล้ว
เฮ้ยเขาเคอร์ฟิวแล้ว
ไปทางตัดไม้แล้วเพื่อนพอประมูลเพื่อนเราไล่3-4 คันเลยพอประมูล
ใจเย็นระวังมันล่อนะ
มาออกวงเคอร์ฟิวมาเนี่ย
ผมยังอยู่บนตึกอยู่นะเพื่อน
มันจะฝึกเหินไล่ใหม่
อย่าไปไหนกันนะอย่าไปไหนกัน
โอ้ย
พี่เหนียวพอประมูลจับได้
พอจะพังมาหน่อย
ตรงไหนตรงไหนเพื่อน
ไม่ต้องบอกก็ได้แค่นี้พอ
เอามันไม่เรียบ
ลงหนังลงหนัง
โดนมันบ่นว่าโดนไหมมันบ่นว่าโดน
พัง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 ยิงกันโดนยิงเลย
เบอร์นะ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 
เฮ้ยเขาเอาศพเข้าโรงพยาบาลนะดูนะเพื่อน
กลับไปโรงพยาบาลเลยปล่อยพวกกูเล่น
เอาศพเข้าโรงพยาบาลหมดแล้วนะ
ลองไป
ฉันได้ปะ
ไม่เรามันว่ายน้ำ
ได้นะ
มีรถเหิน
อุ้ยได้โอเค ใช้ได้นี่
รถเหินตึกสตาร์ของมันนะ
รอตัวในโรงพยาบาลกันด้วยนะ อย่าเลิกไปหาที่อื่นนะ
กดไปเลยกดไปเลย เอ้ป๊อปตามเลยเพื่อน ป๊อปตามเลยป๊อป
โอ้ย
กดอย่างนี้ไปเลย
ไกาย มันว่ายน้ำไปเหรอกี่ตัว
พีเนี่ย
ตัวมึงมาหาดักแถวเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
มาดิ
ได้
ชวนออกได้ชวนออกได้
ไอ้เหี้ย
ขึ้นมา
ไม่พักเลยว่ะรถเป็นไรวะ
เฮ้ยตั้มแล้วออกได้ปะ EP ที่น่ะ
ขึ้นอีกทีพี่ขึ้นอีกฝั่งขึ้นฝั่งนั้นแหละพี่เอ้ยระวังตายนะ
กูชาร์จด้วยเบรกบูท
ชาร์จระวัง
เจอมานิวโมเจอมานิวโม
อุโมงค์ไหนวะ
น้ำมาตรงสวนสนุกอ่ะอุโมงค์สวนสนุกอ่ะ
ใจเย็น
ตรงไหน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 
โรงพยาบาลมันออกเดี๋ยวโรงพยาบาลมันออก
เอาโรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลก่อนปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยผมเลยก็ได้ปล่อยผมเลยก็ได้
ระวังพี่วาพี่วาเดี๋ยว
เกียร์สองไม่น่าแรง
กูอยู่ใกล้อาราม
ถ้า double clutch นี่ต้องเกียร์หนึ่งเท่านั้นนะ เกียร์สองนี่จะไม่แรง
พี่จะเป็นผมเห็นนะพี่ อยู่ด้านบนตึกเนี่ย
มันจะไปโผล่ตรงไอ้
มีคนโชว์ให้พี่เซเว่นหน่อยได้ไหมพี่ตรงไอเนี่ยตรงซ่อมเอ็นบีซีรถแก๊สติดระเบิดอ่ะ
โอ้ยเยอะหน่อยแล้ว
ช่วยพี่เซเว่นหน่อยได้ไหมอยู่ข้างข้างซ่อมเอ็นบีซี
ไปรอดักร้านแดงได้บ้านของผมได้
อะไรมาเดี๋ยวคุยร้านแดง
บานไปกลางมันจะออกแล้ว
ไม่ที่เหลือเล่นโรงพยาบาลเลยที่เหลือเล่นโรงพยาบาลปล่อยพวกกูข้างนอก
มี
ถอยถอยถอยหน้าโรงพยาบาลเลยถอยขับมาดิใครมาไอ้เหี้ย
มันแคนได้เหรอ
กดอีโมมันกดอีโม
มันแคนได้มันแคนได้โง่อีพีแคนได้
ไม่มึงอย่าใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ถ้าสมมตินะถ้ามันวาง EP ใช่ไหม
ยอดใครวะ
วางในโรงพยาบาล
ร้านแดงอ่ะ
เอ้ยมันใช้ EMP เอ้ยมันใช้ยีโมดนะไอ้เหี้ยเนี่ยไม่รู้ความ
ก็ตามนั้นอ่ะ
ตอนนั้นผมกลับไปโรงพยาบาล
มีหมดเพื่อนมันแคนได้อีพีมันแคนได้ไอ้โง่
มันเอาจริงนะใครโง่ไปโดนอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่มันไม่โดนแบ็คลิสหรอ
ไม่มันโดนแบ็คลิสแล้วนะ
เดี๋ยวบอกหมอเองเดี๋ยวบอกหมอเองออกมาแล้วนะ
เห็นแล้ว
ไปแล้วไปแล้วถอยถอยถอยไปซ้ำมาคนนึง
มึงจะเอารถไปจอดใกล้ทำไมมึงก็จอดไกล
มันออกแล้วมันปักอีพีวงกว้างเลย
ไม่โดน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 เล่นไปเล่นไปไม่ต้อง
อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้มันเยอะปืนอะอย่าอยู่ใกล้มันเยอะ
ข้างหน้าลองนะมันจะออกอีกนะข้างหน้าลองนะ
หน้าโรงพยาบาลมีคนนึงขอคนนึงขอคนหน้าโรงพยาบาลคนนึงอยู่
มาเอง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 
ระวังกูใหญ่มามันถือปืนมันถือปืนระวังระวัง
อย่าลงเยอะอย่าลง
เยอะ
อย่าลงเยอะ
โนมันใส่นาโนยิงมันดิ
กูใหญ่มากูใหญ่มาเพื่อนกูใหญ่มา
ใหญ่มันมา
มันกำลังตามจากตึกกระจก
มามันมามันมา
ดูดูดู
เอ้าไอ้เชี่ยทำไมตัวมันลำไปด้านหน้าวะไอสัตว์กูหลอนเลยเฮียอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวกูเอามาเชสับแม่งเลยเดี๋ยวไอเด็กเฮียโอ้อะไรของแม่งวะไม่อยากจะทำร้ายเด็กๆพวกนี้ด้วยของที่มันแรงๆเลยมาเดี๋ยวกูดับมันเองมามึงยิงมันหน่อยยิงมันเดี๋ยวมาเชสับให้ ตลบมาเชถ้าทำไม่ได้ไปมาเชสองมาเชสอง
นาโน
โอ้สวยมันมาทางใต้
พีมันวางพีตรงกลางระวัง
แล้วตอนนึงไอ้จาบี้ไอ้ไกล
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
กระเบนมันร่วงเหมือนกัน
ไอเอาศพออกมาโซนโรงพยาบาลได้ป่าวะมองไม่เห็นเลย
ฝันร้ายมาหามึงได้ไอ้เหี้ย
นาโนเฮียเนี่ยนาโน
ช่วงมันรอดไปหนึ่งนะ
กลางไฟนะกลางไฟ
ได้ถือศพเปลี่ยนปืนฟังพี่เทียว
แบลศพหน่อยแบลศพหน่อยดูศพด้วย
เฮ้ยยิงหน่อยทุกคน
เฮ้ยหน้าศพตรงนั้นจากรถเต็มเลยไปเอามา
ยิงมันหน่อยไอ้เหี้ยมันไม่มีทางแล้วนะ
เดี๋ยวลุงหลังปั๊มหลังปั๊ม
ส่งมาจากรถหน่อยเอาส่งมาจากรถหน่อย
มันอยู่เบิร์นอยู่เบิร์นอยู่
ระวังอีพีหลังบ้านไอ้กูแคสไอ้เกือบแคส
ชูไปหน่อยชูไปหน่อย
นะไม่ต้องปล่อยนะมึงอุ้มเลยให้เพื่อนเล่น
ใจเย็น
เฮ้ยเหี้ย
เราเป็นปืน
เฮ้ยไอ้เหี้ยออกอย่างวะไปไกลยังเหลือเยอะมาหน่อย
เรามาตรงนะคุมไอ้มาตรงนะปั๊มซ้ำหน่อยเพื่อนตรง R35 ตรง R35
มันยังไม่ตายนะ
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมีมาเช
มาเชอีสปอร์ตกูหน่อยดิ
โรงพยาบาลมาถือศพหน่อยเฮีย
ศพเยอะนะไม่ได้
ไปหลบสามไม้หลบสามไม้หลบสามไม้
ยิงมายิงมา
ยิงแล้วทำเลย
ยิงมายิงมา
ยิงให้ตกดิไอ้เนี่ยเดี๋ยวกูทำให้
เปลี่ยนปืนหน่อยตบปืนเกิดตบปืนเกิด
ตายไม่เกิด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 
ไม่เกิดไม่เกิด
กูเห็นตัวยืนกูเห็นตัวยืน
เฮ้ยยิงกันโนยิงกันโน
แตกแล้วหรอแตกแล้ว
เออพอไซโมนเจี๊ยบ
ตายแล้วพี่ตายแล้วตาย
เฮ้ยอย่าบังซ้ำเฮ้ยถือเอาศพออกได้เปล่าเฮ้ยอย่าห่วงเล่นกันเยอะ
มองไม่เห็นหรอ
มันได้บ้านไหนหรอ
มันหนีแล้วเหรอจับรถได้ปะ
มันซ้ำเลย
หน้าโรงพยาบาลหน่อยมันเกิด
หน้าโรงพยาบาลออกอีก
หน้าโรงพยาบาลมันเกิดเยอะมาศพหน่อย
หน้าโรงพยาบาลออกอีกออกอีกเอาออกอีก
เปลี่ยนปืนถือศพ
ส่วนลูกส่วนลูกมาส่วนลูกหน่อย
งูลงศพแล้วเปลี่ยนปืน
ไหนนะน้อง
ให้เปลี่ยนปืน
อะไรวะ
2,000 2,000ย่าเป็น
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
ไอ้ควาย
ไม่ต้องทำอะไรเลย ยังขาดอ่ะ
หน่อยได้ไหม
ตรงลานจอดรถเทียบเลย
ไอ้
ในโรงพยาบาลข้างในข้างในมีศพ
มันบอกมัน late game มันเล่นเกมเฮียอะไรวะ
ไม่มันลืมออกของเปล่ามันลืมออกของเปล่ามันลืมออกของเปล่า
อันนี้คือปีศาจของไอ้ปืน
มันรอยเยอะมีอย่างควาย
อย่าเพื่อนอย่า
ปิโป้ปิโป้เจลลี่
late game late game late game เขาว่างี้ late game
ไอ้เหี้ยมันเอายิง
ที่มาถือศพในโรงพยาบาลอย่างนี้ไปดูดิ
ยิงอย่างฟรีอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยโคตรควาย
มาดิกูให้มึงแก้ตัวเจ๊ก
ขับรถลงน้ำแล้ว
เอาเลยเพื่อน
สวนสนุกมาขับรถลงน้ำแล้วใช่ไหมพี่บุเร
เฮ้ยขอถุงห่อหน่อยป้าใครมีถุงห่อเอาให้หน่อยดิใครมีถุงห่ออ่ะ
เอ้ยศพเยอะเหรอศพเยอะเหรอลองนับดิ
เยอะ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 
ใจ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 
ประมาณ10 10 10 10บวก10บวกบอส10บวกครับโสดโสดครับน้องจริงๆยังโสดอยู่ครับ
เลขอะไรคะ
อ๋อ2300ครับมึงก็ถามว่าโสดหรือเปล่า
เพชรดำมันตายใน
2300
เลขอะไรนะคะ
2300ครับ
2370
2300ครับ
นับดีนับดีนับดี
1533ผมไม่ไหวก็ขอตบน้อง
เนี่ยอยู่ไหน
สารจริง
10 กว่า10 กว่า 16อุ้ยเกินเยอะเยอะเยอะ10 กว่า
อยู่ไหนเนี่ย
เกิน15เกิน15
มีขอให้เพื่อนหน่อยเพื่อน
เพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาแล้วกูได้ตัวนึงมาได้ไหมมาได้ไหมขอใน
ไอเนี่ยอยู่ไหนไอเนี่ย
มาพี่บ๊อบเกิน15
ไม่ได้ยินเสียงมึงเลยว่ะ
ไปที่รถตัวเองไปที่รถตัวเอง
กูรถกูบูเล
ไอ้แบ็คบอกเกิน15
ว่าพูดต่อดิ
5
ลงไหลเพื่อนลงไหลรถ
ที่กูศพหนึ่งอยู่บ้านน้ำ
เกิน15เกิน15เพื่อนนับแล้วเกิน15
ไม่ฟังกูเลยไอ้เหี้ยแบ็คไอ้ควายกูบอกว่าไง
ฟังพี่ว่าก่อน
มีศพที่หนูกับพี่หมูสองศพ
จุดขายยาแต่ก่อนอ่ะบ้านน้ำ
ให้โอกาสเปลี่ยนคันเอา
มันอยู่
ให้โอกาสเปลี่ยนคันนะ
สะพานไฮ
เปาเปามันเออร้อยเปาเปาทำไมพวกมึงเล่นแบบเกมมันดูไม่มีส่งแล้วมึงเล่นอะไรของพวกมึงเนี่ย
ไอ้ซ่อมรถยัง
แต่ก่อนมึงสูสีเลยนะแล้วมึงเล่นทำอะไรของพวกมึงเนี่ยสูญเสียตัวตนไปเยอะนะพวกมึงอะกากนะตอนเนี้ยเล่นแบบเหมือนไฟลงมาช้าตลอดเลยเหมือนโง่อะ
ไม่มีศพอีกบ้าง
สูญเสียตัวตนจัดอะตอนเนี้ย
กำลังลองอยู่
ลองเฮียอะไรโคตรกาก
เล่นคนนึงใครไม่มี
ต้องลองไปลองถูกไปเรื่อย
หัวมึงช้าสุดเลย
ไม่บีมไม่บี
แม็กอย่ายืนจกแม็กแม็ก
บีม
ตายมาตาย
ไอ้นายเบอร์อะไร
ผมไม่มีห่อพี่
เฮ้ย
ไม่รอพี่โจให้โอกาสเปลี่ยนคันนะบอก
คนอื่นมียืมไปก่อนเลย
เปามันเอากูไม่ได้หรอก
มันไม่ไหว
รอบที่แล้วกูก็จอดอยู่เฉยเลย
มีใครมีถุงห่อไหม
นัวไปเพื่อนนัวไปนัวไป
159 159
เย็นๆนัวไป
ตัวอะไรอยู่ปะ
สามพ่อ
มันไม่เหมือน R50 นะคันเนี้ยบอกให้
เอากูเอาเพื่อนมึงอื่นไปแล้วมึงจำไม่ได้เหรอไอ้ตึกด้านหน้าเนี่ยมึงคิดว่าใครขึ้นไปแช่วะไอ้ตึกเคี้ยเนี่ย
ก็มันไม่ใช่ R50 เลยมันขึ้นไม่ได้คันเนี้ย
ขึ้นได้ก็กลัวคันนี้แหละขึ้น
ง่ายนะพี่
ขึ้นได้ถ้ามัน double clutch ไอเด็กโง่ เดี๋ยวรอ
ไม่มีนาโนไอ้เหี้ย
นะไอ้นั่นมันขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไม่ถูกมุม
ฟ้ามันเหินลอย
ตำรวจเข้าเต็มโรงพยาบาลนะพี่ไปโรงพยาบาลเต็มเลย
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะมากโรงพยาบาลอ่ะ
ไอ้เราต้องรอไอ้บีม
อะไร
สองศพเลยสองศพเลยมาเลย
นายพากูไป
เอาศพออกจากมือกูหน่อย